สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้นะครับเราก็จะมา spoil ร้านขายเสื้อผ้ามือสองไม่ใช่แค่เสื้อผ้านะครับ ทุกอย่างเลย แต่ว่ารู้ไหมครับ อันนี้ไม่ใช่ของร้านส่วนตัวนะ แต่เป็น ร้านองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับ เป็นร้านที่องค์กรองค์กรหนึ่งตั้งขึ้น และองค์กรเนี้ยได้ยินมาว่าเขา รับบริจาคทุกอย่างเลย รับทุกอย่างจริงๆรับทุกอย่าง และเนี้ยพอเอารับบริจาคทุกอย่างปุ๊บเขาก็เอามาขาย พอเอามาขายเงินที่ได้ ก็เอามา สนับสนุนองค์กรยากไร้ต่างๆนะครับ ก็อย่างเช่นองค์กรเลี้ยงเด็กกำพร้า แล้วก็องค์กร ช่วย จากภัยน้ำท่วม นี้นะครับผมมาตอนเที่ยงก็คนจะไม่เยอะ แต่ว่าถ้าตอนเย็นเนี่ย บอกเลยว่าคนเนี่ยแทบเดินไม่ได้กันเลยทีเดียว แต่ว่าตอนเย็นผมไม่ค่อยว่างผมก็เลยมาทำคลิปช่วงตอนกลางวัน และรู้ไหมครับส่วนมากจะเป็นพวกแบรนด์เนมทั้งนั้นเลย ก็เหมือนเสื้อผ้ามือหนึ่งเลย แต่แบบเขาลองครั้งหนึ่งฉันไม่ชอบชุดนี้เอาไปบริจาคโอ้ แบบนี้ก็ได้นะครับ เหมือนไม่ได้มือสองเลยแต่เป็นของมือหนึ่งแต่ว่าแบบมือสองเข้าใจนะครับ ครับข้างหลังของผมเนี่ยแหละครับ ที่ร้านที่ผมพูดถึงร้านมือสองไปกันเลย อ่ะเอาเจนูหายไปไหน อ้าวเจนูอยู่หายไปไหน เจนู หายไปไหนอะเจนู ครับยินดีต้อนรับสู่ร้านมือสองนะครับเจนูอยู่ไหนอะ อยู่ไหนเนี่ยอ้าวอยู่นั่นนั่นเอง เริ่มต้นแล้วครับผมจะพาทัวร์ตั้งแต่จุดเริ่มโอ้ my god มีเสื้อผ้าลายสวยมากเอ๊ะนี่มันเสื้อผ้าลายไทยนี่หว่าเฮ้ย มีอันนี้ด้วยลายการ์ตูนว้าวก็สวย ว้าวอันนี้นะครับถ้าคนตัดมือหนึ่งเนี่ย10,000 กว่าบาทแต่นี่ขาย1,000 กว่าบาทเอง1,200ประเทศเรา
จูเนียร์มักตัวใดลองเบิ่งดูค่ะ
น่าสนใจ
อันนี้มักสิ
1,200นะครับ1,200 คนก็ถ้านับเป็นบ้านเราก็2 4
4,000
4,000 กว่าบาท 4,000 4,800 บาทครับถ้านับเป็นบ้านเราก็ 4,800 บาท
อันนี้มือซองเด้ออันนี้มือซอง มีแต่ตรงงามๆ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมชอบกระโปรงลายสก๊อตแบบไหนฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ไหนลายสก๊อตแบบไหน
คอมเมนต์เลยสีแดงสีเขียวสี
โอ้โห
ฟ้าสีอะไรคอมเมนต์เลยนะครับ
สุดราตรี
ชุดราตรีชุดราตรีชุดตาโอ้รองเท้า
รองเท้า
มา
มีกระเป๋าหอมเด้อมีกระเป๋า อุ้ย เป็นตะแพง
กระเป๋ามินิเอาไว้ใส่ชิวาวา
ถือว่า อุ้ย อันนี้125โครน งามบ่
400 กว่าบาทเลยนะนั่น
อืม
เออ นี่ไงรองเท้าแดงที่ถอดออกไม่ได้ ไม่ใส่ดีกว่า ค่ะ ว้าว ลายชิต้า บอกเลยมีของโค้ชจะเยอะ โอ้อันนี้40โคน 40ก็แบบ ว้าวว้าวว้าว
นี่จูเนียร์เสือนางตัวนี้ งามบ่
เออ อันนี้ แล้วว่าไม่ได้ชอบเพราะว่ามันไม่ใช่
400โครน
100 บาท 100 บาท ผมว่าถ้า โอ้มีกระโปรงคาวบอยด้วย บอกเลยถ้าคุณเป็นคาวบอยนี่คุณสนใจมาแหนกนี้เลย รองเท้าบูทว้าว อ้าวไม่มีของคาวบอยเลย
เอ้ารองเท้าเมื่อวานนี่หายไปใส่รองเท้าคู่งามๆนะ
โอ้ สงสัยมีคนจุ๊บเป็น
แต่รองเท้าคู่เมื่อวานนี่หายไปแล้วครับ
ว้าวเสื้อผ้าอันนี้นะคะผมก็พออธิบายได้นะคะว่าทำไมมันถึงหนาแบบหนาครับเพราะว่าที่เนี่ยถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยเขาจะหนาวเข้ากระดูกเลยครับแบบหนาวเข้ากระดูกจริงๆซึ่งผมจะไม่เคย เจอมาก่อนก็เหอะแต่ผมว่ามันน่าจะหนาวอยู่แน่นอน เขาบอกว่าถ้าใส่ชุดที่ ไม่หนาเกินไปเนี่ยอาจจะตายได้เลย ขอลองไปใส่ดูดีกว่า โอ้
<laughs>
แบบว่า ชุดนี้มีน้ำหนักเยอะกว่าผมเลยอะ
น้ำหนักเยอะ น้ำหนักไล่กว่าจูเนียร์อีกสิยางได้อยู่ติลูก
<laughs> ผมว่าแค่เก้า
เอ้ย มันเห็ดจากคนแกะแท้ๆเลยได้นี่
ว้าว
แม่นวะ
แต่นุ่มนิ่มอะนุ่มนิ่ม
นุ่มๆ
นุ่มนิ่ม
เอออย่าเผลอหลับกันแล้วกันเด้อ <laughs> หัวหอย
หัวห้อย ถ้าหลับแบบไหนถ้าหลับหัวห้อยโอ้ my god ว้าวดูนี่สิครับนี่เป็นงานถักที่สวยอะไรแค่เยี่ยงนี้
เออ
แต่ว่า
งามบ่งามบ่
โอ้โหงานถักจริงเหรอเนี่ยโคตรสวยอะ
งานถัก งาม
แน่ใช่แล้ว สไตล์ฤดูหนาวหนักเหมือนเดิมเลย ดูสิครับอันนี้งานถักมือเลยโอ้โห ถักมือของจริงครับนี่ดูลายผ้าผมรู้เลย ดูรู้เลย ดูแล้วก็รู้เลยเนี่ยดูสีแดงอันนี้ผมว่านะต้องโอ้ใช่เลย ใช่เลย
ไหนออกมาดูสิ
ใช่เลยตัวนี้
ไหน
สำหรับคริสต์มาสชัวร์เลย
โอ้โห สวยอ่ะเนี่ยจูเนียร์เอามาดูฝั่งนี้สิ เออ งาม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 
สำหรับคริสต์มาสชัวร์เลย
ต้นหนึ่งเท่าไรหาลองเบิ่งราคาดู
พอดีตัวผมเป๊ะๆเลย
เลย
300
300งามงามงาม
นี่สิ่งที่ผมเรียกว่าชอบจริง รองเท้าบูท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 บูทบูทบูทเต็มไปหมดเลย อันนี้อะไร อะไรเนี่ยโคตรเท่ ดูสิมีอันไหนเท่อันนี้อะไร
ของผู้หญิง
ของผู้หญิงเหรอ
โอ้โหไม่ต้องเอาตบขนาดนั้นก็ได้ลูกเอ้ย
ถ้าเป็นโจรมาแล้วใส่รองเท้านี้นี่ <laughs> ลอยหน้าเต็มเต็ม โอ้โหถ้าเอาไปจีบนี่คือลอยหน้าเลยนะเนี่ย น่ากลัวผมเจออะไรน่าสนใจผมว่าน่าจะเหมาะกับแม่มากเลยอะแม่
อยู่ใส่อีหยัง
นี่อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ย
อีหยัง
อันเนี้ยอันเนี้ย
โอ้ยเกิบอีหยังอันนั้น
บูทมั้ง เนี่ย เหมือนกันเฟบ น่าสนใจอะแม่ลองใส่
โอ้ยบอ
ปรับระดับได้ด้วยอันนี้สีน่าสนใจเหมือนของนักผจญภัยเลย
ไม่น้อยบอมา
ชอบเหมือนของนักผจญภัยเป๊ะๆ เปิด ดึง รองเท้าบูทของนักผจญภัยเสร็จสิ้น สุดยอดชอบเลย
ผ้าพันคอเกิบก็มีทุกแบบทุกสไตล์ 40 พาวเองพี่น้อง
รู้สึกแม่รองเท้าตรงนั้นโคตรเท่เลยอะ
ตรงไหน
สีเขียวตรงนั้น
อ๋อรองเท้านักฟุตบอล
จับ หน่อย ถ้าเกิดใหญ่เกินไป
มันใหญ่เกินไปลูก
โอ้มันของเด็กเลยอะ
ของเด็กอยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเหรอไปกันเลย
เสื้อผ้าลายค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่ของถึกๆแล้วก็ของดีๆทั้งนั้นแม่น
เอาละครับท่านผู้ชมดูในโซนนี้จบแล้วนะครับ เราจะเรียกว่าโซนเสื้อผ้าเพราะโซนนี้มีแต่เสื้อผ้าแต่มันยังมีอีกเยอะกว่านั้น นี่แค่ส่วนเดียวของร้านมาไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง มีหมาด้วยหมาน่ารักน่ารัก หมาคนน่ารัก น่ารัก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 แล้วรู้ไหมคะว่าที่เนี่ยวงลุ้มคุณรู้ไหมคะว่าหมาเนี่ยใส่ถุงเท้าด้วยนะ จริง หมาใส่ถุงเท้าใส่เสื้อด้วยเมื่อวานผมเห็น <laughs> ว้าวผ้าพันคอผ้าพันคอผ้าพันคอ ท่านผู้ชมครับวันนี้โชคไม่เข้าข้างเราจริงๆ คือ ผมก็อยากสปอยให้ทั่ว เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ครัวเรือนเสื้อผ้าทีวีอะไรพวกนี้แต่ว่าปัญหาก็คือเขาบอกว่า ถ่ายวิดีโอที่นี่ไม่ได้ เพื่อนนใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดแล้วถ่ายวิดีโอไม่ได้ ก็คือไม่เป็นซีรีส์ไม่เป็นอะไรเลย จบแค่นี้คือไม่ถ่ายต่อแล้ว เขาน่าจะมีกฎอะไรสักอย่างก็ โชคมันไม่เข้าข้างแต่เรื่องที่เกิดขึ้นก็ปล่อยผ่านๆไปเย้ปล่อยผ่านๆไป
อ่ะมีอันนั้นอยู่บ่เครื่องเด็ก
มีขนาดของเล่นยังมีเลยอะผมชอบโซนของเล่นที่สุด
เออ
แต่ว่ามันมีของเล่นอันหนึ่งที่ผมซื้อมาซึ่งมันเป็นของเล่นที่ประกอบแบบว่าไขควงอะไรพวกนี้แต่ใช่ผมใช้เวลาตั้ง
เมคานิก
3-4 ชั่วโมงในการทำเสร็จคือ โอ้ใช้เวลาทั้งเที่ยงเลย คือเที่ยงจนมาถึงกับ โอ้คือเป็นชั่วโมงอะแล้วมันยังไม่เสร็จคือผมต้องทำเสร็จปุ๊บอ้าว ทำผิดอีกแล้วทำเสร็จปุ๊บผิด ผิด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 จนทำเสร็จแล้วในที่สุดก็ไม่ผิดแล้วพอมาดูอ้าวขาดชิ้นไปนี่วะ แต่ตรงที่ยากที่สุดก็คือ ผมเอาออกชิ้นนั้นไม่ได้ แล้วก็ใช่แล้วตามสเต็ปผมคือคนที่โชคร้ายหน่อยๆแต่ ต้องทำใหม่ทั้งหมดตัดโดยไม่ดูหนังสือแต่ที่โชคดีก็คือ เสร็จซะดี เอาหลังคอมทั้งที แต่ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอสวัสดีนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขอย่าโชคร้ายเหมือนผมแล้วก็ ฝากติดตามกด Subscribe นะครับขอร้องคือขอร้อง ก็กดปุ่มแดงๆเนี่ยไม่เป็นไรเลย ไม่มีพิษภัยอะไรแค่กดนิดเดียวแค่นี้แบบนี้แหละแค่นี้แหละ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากถ้ากดเนี่ยขอบคุณครับ แล้วก็บ๊ายบาย